ชาวเน็ตไม่จบ ซูมเจอ วี BTS ใส่ต่างหูของเจนนี่ BLACKPINK ติดตัว ไอดอลแห่งชาติของเกาหลีอย่างวี คิมแทฮยอง ตกเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลอีกครั้ง หลังปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน ออกเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกากับเพื่อนๆร่วมวง เพื่อเข้าร่วมกับประธานาธิบดีโจ ไบเดน ที่ทำเนียบขาว แต่แทนที่ชาวเน็ตและสื่อจะโฟกัสที่ออร่าความหล่อและแฟชั่นสนามบินของวี แต่กลายเป็นว่าพาดหัวข่าวดันเป็น วีถูกมองว่าสวมต่างหูที่เจนนี่ BLACKPINK เคยสวมในการถ่ายภาพโปรโมตของแบรนด์ชาแนลแทนซะงั้น ชาวเน็ตกล่าวว่าไม่เคยเห็นวีสวมต่างหูมาก่อนและเขาไม่เคยสวมต่างหูเมื่อออกเดินทางที่สนามบิน ซึ่งชาวเน็ตหลายคนมองว่าการที่วีใส่ต่างหูแบรนด์ของเจนนี่มีนัยยะต้องประกาศความสัมพันธ์ ในขณะที่บางส่วนก็มองว่าไอดอลหนุ่มอาจจะถูกสปอนเซอร์บังคับให้ใส่ก็ได้